อ่าไม่เห็นหนานะ ขาเลยครับ
คนไล่เลยสินะ
กันแล้วนะกันแล้วนะ
ได้รับรับเป็นยังไงใหม่ ครับ
สวัสดีครับพี่พี่น้องบ้านเราก่อนจะประชุมผู้สูงอายุนะครับ ทางอำเภอนี่มีแนวนโยบาย เกี่ยวกับโควิด สิบเก้า นะครับตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงรณรงค์ ให้บ้านเรานี่ไปลงทะเบียนฉีดวัคซีนกันทุกคนนะครับ เป้าเขา เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ผือใหญ่นี่เป้าประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้อสมกับพอรพสตกำลัง จะประสานทางกำนันผู้ใหญ่บ้าน ทางทางกลุ่มผู้สูงอายุเนี่ยเป้าหมายหลักเลยนะครับทุกคนต้องฉีด ยกเว้นคนที่มีโรคประจำตัวอยู่ ห้าหก ชนิดเขาจะบอกไว้นะครับ คุณหมออย่างรพสตก็จะบอกเองว่าโรคไหนฉีดได้ฉีดไม่ได้
ท่านนายกครับ ฉีดวัคซีนนี่ฉีดทั่วไปเลยบ่ครับหรือว่าฉีด
ลงทะเบียนก่อน
ผู้ผู้สูงอายุก่อน
บอบอลงทั่วไปทั่วไปแต่เป้าหมายหลักคือผู้สูงอายุแหละ เขาจะขยายไปจากกำนันผู้ใหญ่บ้านสมาชิกสทนะครับ คณะผู้บริหารพนักงาน กลุ่มเป้าหมายหลัก เสร็จแล้วก็จะเป็นพี่น้องบ้านเราทุกคนนั่นแหละครับ อำเภอกำลังเอาเป้าอยู่ นะครับกำลังเอาเป้า วันนี้พนักงานเราก็ไปฉีดอยู่ที่อำเภอนะครับ อ๋อตอนนี้เป็นหนังสือทางการจากจากหน่วยงานภาครัฐนะครับจากอำเภอก็ประชุมมาแล้ว ผือใหญ่ตั้งเป้า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับต้องได้การฉีดวัคซีนตอนนี้กำลังรณรงค์ลงทะเบียนกัน คงไม่เกินสองอาทิตย์นะครับผือใหญ่ ไม่มีโควิดแน่นอนนะครับ แนวแนวนโยบายที่ตั้ง ตั้งเป้าไว้นะครับงานเร่งด่วนจริงๆคือ น้ำเพื่อการอุปโภคบริโภค พื้นพื้นใหญ่เราเป็นพื้นพื้นที่ที่ขาดน้ำมา สองปีแล้วนะครับ เดือนมีนาเมษาเนี่ย จะประสบปัญหาทุกปี คือน้ำไม่พอ ระบบน้ำประปาของเราเนี่ยต้องได้รับการปรับปรุงอีกเยอะครับ บ่อขนาดใหญ่สระขนาดใหญ่ของเรานี่มีอยู่สาม สามบ่อแต่ว่าปริมาณน้ำไม่เพียงพอ ปีปีนี้ได้รับการสนับสนุนจาก สำนักงานปภจังหวัดศรีสะเกษ ใช้ เครื่องสูบน้ำขนาดใหญ่ จากลำห้วยทับทันนะครับ มามามาใส่มาเติมเต็มในบ่อไว้ครับ เร่งด่วนอันที่สองก็คือไฟฟ้าเพื่อการเกษตรนะครับ ชุมชนคนผือใหญ่เราเนี่ยยังไม่มีไฟฟ้าการเกษตร ตอนนี้กำลังประสานงานกับสำนักงานการไฟฟ้า เพื่อจะ ขยายเขตไฟฟ้าเพื่อการเกษตร วัตถุประสงค์ผมนี่ต้องการให้พี่น้อง มีอาชีพเสริมในไร่ในนานะครับถ้าน้ำเราพร้อมเสร็จไฟฟ้ามี สิ่งอำนวยความสะดวกพร้อม ผมว่าการเกษตรเราจะไปจะไปได้ดีนะครับ เรื่องที่สามนะครับ ถนน ไป ทุ่งไร่ทุ่งนานะครับ เดิมทีบ้านเรานี่ไม่มีถนนเพื่อการเกษตรนะครับ แนวคิดผมเนี่ยว่ามีน้ำมีไฟแล้วก็มีถนนเพื่อการเกษตรสามอย่างนี้เป็นนโยบายที่ เร่งด่วนของผมนะครับเข้ามาในการดำเนินการถ้ามีงบประมาณหรือว่าประสานงบประมาณได้จะดำเนินการทันทีนะครับ